สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ เราจะมาเล่าเรื่องแบบว่าของทางอีสานนะคะ ส่วนมากคนเขาจะบอกว่าทางอีสานนะคะจะแบบเนี่ยจะมีแบบเขาชอบแบบว่าเรื่องไอ้เนี่ย ครอบครูอะรับขันครอบครูทำพิธีก็มันเป็นความเชื่อของเขา ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราก็ไปอยู่ทางอีสานนะคะเราไปอยู่โคราชนะคะ แล้วเราก็ไปทำงานอยู่ แล้วเราก็ไปเจอเรื่องแปลกๆมา <coughs> เราก็ไปถามเพื่อนที่อยู่บริษัทเดียวกันนะคะ ตอนนั้นทำโรงงานนะคะ เขาก็บอกว่าใช่ เพราะว่าทางเนี้ยเขาก็จะแบบชอบแบบครอบครูนับถือฤาษีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รับขันอะไรอย่างเงี้ย มาแบบว่าเขาชอบรับขันนะมาบูชาใช่ไหม แล้วเขาก็มันมีเรื่องอยู่ว่าเขาอะไปวัดแล้วเขาก็แบบไปฟังแบบสวดพันยับอะ พวกสวดพันยับอะมันก็จะแบบเป็นการแบบปล่อยของใช่ไหม ส่วนมากเขาก็จะแบบถ้ามีของปุ๊บอะเวลาพระสวดพันยับปุ๊บของมันก็จะออกใช่ไหมแล้วใครที่จิตอ่อนอะเขาก็ไม่ให้ไป เพราะว่ามันอะจะโดนของเข้าตัวง่ายๆ ถ้าใครแบบขี้กลัวแบบจิตอ่อนอยู่แล้วอะไม่สมควรไปฟังสวดพันยับนะคะ เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าบางคนอะจะลุกขึ้นมาแบบว่าลำ บางคนลุกขึ้นมาแบบเสือเผ่นเสือออกมาดิ้น บางคนสักหนุมาน หนุมานก็ออกมาร่ายรำอะไรอย่างเงี้ย มันแบบไปมันจะเป็นอย่างนั้นอะ <coughs> แล้วอย่างคนที่แบบโดนผีเข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็พอมาฟังสวดไปเนี้ยผีก็ออกเงี้ย แล้วก็อาจจะไปสิงเข้าสู่อีกคนนึงได้ อันนี้มันเป็นแบบว่าความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะ แล้วเขาก็ไปนั่นแหละเขาไปสวดพันยับมาไปฟังสวดพันยับ แล้วเขาก็ของมันเข้าตัว แล้วเขาก็แบบว่าไปรับขัน ไปครอบครูอะไรประมาณนั่นแหละเขาพูดว่าแล้วเขาไปโดนของ เขาก็มีอาการแบบว่าแปลกๆไป อันนี้เป็นเรื่องแบบของเพื่อนเล่าให้ฟังอีกทีนึง เราก็แบบว่า ทีแรกเราก็ไม่ค่อยเชื่อ เราก็แบบเขาทำอะไรเนาะ เรากลับมาจากทำงานอะตอนเย็น เราก็เห็นเขาก็แบบจัดไหว้ดอกไม้ธูปเทียนเลยน่ากลัวมากเลยอะแบบว่า มันก็รู้สึกแบบหืมอะไรอะแล้วก็บอกว่าโดนของของเข้า ของเข้า ของเข้าได้ไงอะเราก็งงก็ให้เพื่อนไปสืบข่าวมา เพื่อนก็ไปสืบข่าวมาเขาบอกไปรับขันหรือครอบครัวอะไรประมาณนี้แหละเราก็ไม่มั่นใจก็เราก็ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งเรื่องของเขาอะเนาะ <coughs> เนาะเขาก็ไหว้ชุดใหญ่เลยดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ทำพิธีไหว้จุดธูปจุดเทียนเราก็โอ้ยน่ากลัวเราก็หนีเข้าบ้านเลยเราก็ไม่ได้สนใจพออีกแป๊บนึงเขาบอกลูกเขาอะแพ้อาหารเราก็เอ้าอะไรอะกินยังดีๆอยู่เลยไปกินอะไรเข้าไปอะเขาบอกเขาแพ้อาหารนะเนี่ยก็เลยแบบให้พาลูกเขาไปโรงพยาบาลหน่อยเพราะแม่กับพ่อเขาอะไปไม่ได้แล้วเพราะว่าแม่เขาของเข้าพ่อเขาก็ต้องดูแม่ แล้วลูกเขาอะก็แพ้ยาไอ้นั่นแพ้อาหาร เราก็ต้องเอาลูกเขาไปโรงพยาบาล เราก็เอาลูกเขาไปโรงพยาบาลเลย 5 ทุ่ม ไปนอนเฝ้าอยู่ โอ้โห เหนื่อยมาก ทำงานมาเหนื่อยๆเลยนะคะ เราก็ไปปุ๊บกลับมาเที่ยงคืน เช้าไปอีกแล้ว ไปดูลูกให้เขา แล้วตอนเย็นอีกวันหนึ่งอะเราก็ไปจับประตูเปิดอะเราลืมไปว่าเขาสั่งไว้ว่า สามีก็สั่งไว้ว่า อย่ามาที่บ้านเขา เพราะว่าเมียเขาโดนของอยู่ อย่าไปแตะ อย่าไปจับ เราก็ลืม เราก็ไปจับ มันก็แบบ รู้สึกแบบ เหมือนโดนไฟช็อตอะรู้สึกแบบแต่เราไปเปิดประตูปุ๊บแล้วก็เฮ้ยอะไรมันวูบๆวะแล้วก็เปิดเข้าไปปุ๊บเขานั่งสั่นเลยนั่งแบบ เขาพูดแบบรัวๆเลยเราก็แบบเฮ้ยอาการแปลกๆมากเลยเราก็เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่เขาบอกว่าเขาโดนของอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาสั่งเราแล้วว่าอย่ามาเปิดประตูไอ้เราก็แบบลืมไงพอไปยุ่งๆกับเรื่องว่าลูกเขาแพ้อาหารอะไรเงี้ยเราก็เลยไปเปิดประตูบ้านเขาอ่ะโอ้แล้วเรารู้สึกเหมือนโดนไฟช็อตเลยอะแล้วเราก็เลยอ่ะกลับไปดูลูกเขาอีกรอบนะลูกเขานอนโรงพยาบาล ลูกเขาต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะลูกเขาอะอยู่ดีก็แบบแพ้อาหารหนักมากอะแบบอึแตกฉี่แตกเลยอะเราก็ไปดู <coughs> แล้วคืนนั้นอะเราก็กลับมาเราก็ฝัน ผีอะมันมาเดินเลาะเลยเลาะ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 รอบรอบบ้านอะแล้วมันก็บอกว่ามึงอะเสือกเรื่องของกูอะมึงเสือกเรื่องของกูใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเอามึงไปอยู่กับกูด้วย กูจะเอาไปให้หมดทั้งบ้านแหละคอยดูนะบ้านเนี้ยกูจะเอาโอ๊ยพูดแล้วใจสั่นว่ะตื่นมันยังไงไม่รู้มันแบบรู้สึกแบบความที่เราไม่เชื่อ แล้วเราอ่ะจะต้องเชื่อเหรอ เพราะว่ามันเกิดขึ้นว่ามันอ่ะเอาดาบมาไล่ฟันเราในฝันอ่ะ แล้วเราก็เป็นคนสู้คนซะด้วยอ่ะเราก็ฟันมันคืน ที่แรกเราก็กลัวนะแต่เราเป็นคนสู้คนไง เราหยิบดาบที่มันเราฟันมันคืนพอเราฟันมันปุ๊บมันก็กลายเป็นเมียเขาอะที่ว่าโดนของเข้าอะเออเราก็เฮ้ยเรื่องนี้มันเกี่ยวเหรอ มันเหมือนจะบอกเราให้รู้ว่า เรื่องเนี้ย ผีตัวเนี้ยที่มาหาเราอะเกี่ยวพันกับแบบว่า ที่เขาไปสวดพันยับแล้วเขาก็ที่เขาไปฟังสวดพันยับแล้วเขาก็โดนผีเข้า เราก็แบบเฮ้ยทำไงเนี่ยมันสั่งเราอย่าไปเสือกเรื่องของมันอะถ้าเราไปเสือกเรื่องของมันอะตายแน่ๆเลย เราเลยหนีเลย เช้ามาเราหนีเลยเขาก็มาบอกว่า เช้ามาเขาเคาะห้องอีกแล้วเขาบอกว่า เอาแม่เขาไปโรงพยาบาลหน่อยแม่เขาป่วยป่วยก็ได้นานี้คนนึงผีมันบอกว่าไงผีมันบอกว่ามันจะเอาไปทั้งบ้านอะไอเราก็แบบ ไอผีมันสั่งว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของมันนะเราก็แบบ หนีเลย เราบอกว่า เออ เราไปคนอื่นบ้าง เพราะเราจะต้องทำงาน เราผ่อนรถใช่ไหมตอนนั้นนะ เราก็เลยแบบ จะให้เราไปดูตลอดไม่ได้หรอก เพราะเราดูลูกเขาไปคนนึงแล้ว ใช่ เราไปดูแม่เขาอีก เราไม่ต้องทำงานพอดีเลย แล้วเราต้องผ่อนใช่ไหม เราก็เลยแบบ เราก็หนีไปทำงานเลย แล้วรู้ไหม เช้านั้นอะที่เราฝันว่าผีมันมาสั่งว่าอย่าไปเสือกเรื่องของมันอะ เราอะแทบตาย เพราะเราอะใจสั่น แล้วเราก็เหมือนคนที่ไม่รู้สติอะ แล้วเราก็แบบต้องแขวนพระ แขวนพระไปทำงานอะ เราขับรถไปถึงโรงงานอะ เรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเราอะมาถึงโรงงานได้ไงอะ แล้วเราก็เอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษากับเพื่อนที่อยู่ทางโคราช แล้วเพื่อนในบริษัทอะ ในโรงงานอะ เขาก็บอกว่าใช่ ทางเนี้ยเขาชอบเล่นกัน เขาชอบรับขัน เขาชอบครอบครูครอบฤาษี <coughs> มันก็แบบดูน่ากลัวหน่อยเนอะ เพราะว่าทางบ้านเราอะ เขาไม่ได้ชอบเรื่องทางนี้ไง แต่ทางอีสาน ทางบุรีรัมย์ ทางเหนือ เขาจะส่วนมากเขาจะชอบเรื่องการแบบรับขัน เรื่องอะไรพวกเนี้ยเนาะ เรื่องบูชาหัวฤาษีอะไรอย่างเงี้ย ทางเรา คนชลบุรีเราไม่เชื่ออะไรพวกนี้หรอก แต่ทางเขาอะเขาเชื่อกัน แล้วเขาก็ชอบไปรับมา รับดีไม่ดีเราไม่รู้ เขามันมีผีอยู่ในขันหรือเปล่า หรือว่ามันมาจากไหน ไอ้ผีตัวเนี้ยที่มันมาเข้าเขาอะมาจากไหน เราก็จะไปรู้ได้ไงอะ แต่รู้แค่ว่ามันมาสั่งว่าอย่ามายุ่งเรื่องของมัน ไม่งั้นอะจะเอามึงไปอยู่ด้วย เฮ้ย น่ากลัว